หลังจากมีหลายคนมาเรียกร้องนะเรื่อง Minecraft Mod One Piece ว่าลงไม่ได้อะไรลงไม่เป็นลงอะไรต่างๆนานาของเขาก็ไม่รู้นะงั้นผมจะมาสอนลงเลยกันนะงั้น ถ้าใครยังไม่รู้ว่าลิงก์อยู่ไหนก็กดข้างล่างคลิปนี้เลยก็ได้หรือว่าไปกดคลิปตรงนี้ก็ได้นะครับก็ลิงก์เดียวกันนะครับ นะฮะก่อนอื่นก็ ไอ้เหี้ย
คุณได้รับข้อ
เฮ้ยข้อความใหม่เลยครับกดดาวน์โหลดเลยครับนะฮะนะผมก็ได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับนี่ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับก็รอก่อนแป๊บหนึ่งประมาณ 2-3 วินาทีนะครับมั้งนะครับ ประมาณ 20 วินาทีนะครับ นะก็รอแป๊บหนึ่งด้วยกันนะฮะ ก็ไปเปิดอะไรเล่นไปเปิดดาวน์โหลดรอแล้วกันเอ้ยไม่ใช่นะครับระหว่างรอนะครับก็เปิด โฟลเดอร์นี้มาเลยแล้วกันนะครับโปรดตามผมเลยนะครับกดตรงเลือกใช้นะครับกดเขียนคำว่า %add data ไอเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้ามาให้ดูแล้วกันกดตกลงนะมันก็จะมี Minecraft อันเก่าที่เรายังไม่ได้ลบทิ้งนะครับแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะครับและกันนะครับลบออกไปนะครับ นะฮะหลังจากเราลบทิ้งแล้วก็อย่าลืมไป ล้างมันนะครับแล้วก็รอประมาณ 20 วิ นะรอให้มันโหลดเสร็จนะครับ นะฮะก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกันทำไมอันนี้มันค้างอยู่ที่ 20 วะ ช่างมันครับพอดีมัน กากครับ นะฮะนี่ก็เกมนะมาอวดเกมกันหน่อย <laughs> โอ้ นะรอมันไอ้นี่ก่อนนะครับแล้วกันนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นะแล้วก็ไปกดคำว่าเปิดนะครับแล้วก็เข้ามานะครับ นี้มันนะฮะแล้วก็ลากออกไปอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะมีโปรแกรมแยกไฟที่ดีกว่านี้ก็ลองไปแยกดูแล้วกันนะครับแล้วก็รอมันแยกไฟเสร็จก่อนแล้วกันครับ <coughs> โอเคครับหลังจากมันแยกไฟเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเข้ามาในตัวเกมนะครับแล้วก็กดตามผมเลยแล้วกันนะครับกดตรงคำว่าส่งไปยังนะครับส่งไปยังหรือว่าตรงมันมีตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปคำว่า desktop นะครับมันก็จะมาตรง desktop ก็กด แบบนี้นะครับแล้วก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผม นะแล้วก็ไปใส่ skin ก็1 2 3นะครับ กดเข้าไปได้เลยสำหรับใครที่กดเข้าไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ไปลง Java 64 บิตนะครับ นะฮะ รอมัน ไออะไรต่างๆนานาแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังเปิดอยู่นะครับแนะนำให้ไปลง Java 64 บิตแล้วกันนะครับถ้าไม่ไปลงมันก็จะเล่นไม่ได้นะฮะ ใช้ได้อยู่อะไรเนี่ย นะก็รอมันเข้าก่อนแล้วกันนะครับ พอดีมันอัดด้วยแคมตาเซียมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่นะ เป็นอะไรของมันเนี่ย นะพอเข้ามาแล้วนะครับแนะนำให้ลบเซิร์ฟนี้ออกไปนะอย่าเพิ่งไปกดเข้านะเดี๋ยวมันจะเด้ง พอดีผมลืมลบทิ้งนะครับฮะไงโอเคครับ ก็สร้างโฟลเดอร์อะไรของมันเข้าไปนะครับก็ รอมันเข้าก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ ก็พอเข้าไปมันก็จะมี mod อะไรต่างๆนานานะฮะ สำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะเนี่ย นะฮะเรียกร้องอะไรต่างๆนานานับมาแล้วครับ นะฮะ รอมันโหลดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันแหลกยังไงไม่รู้นะครับ ใช้แคมตาเซียแล้วมันจะแหลกนะครับเชื่อผม นะฮะโอเคครับ นะฮะแล้วมันก็จะมีมอดอะไรต่างๆนานานะครับโอเคนะฮะไปเลยครับ อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดแชร์ด้วย กด Like กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับไปเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอตัวนั้นหายไปไหนวะ ช่างแมง